กลับมาอีกแล้วครับเพื่อนๆ หลังจาก ทดลอง เล่นเกม อ่าพูดพูดให้ดีๆดีกว่าการฝึกหัดการใช้ลิ้นนะครับ <laughs> เกมแปลกๆเกมพิลึกพิเรน พอดี search หาข้อมูลอีกเจออันนี้นะครับอันนี้แบบ อันนี้เป็นเว็บไซต์แต่ต้องแบบเล่นในมือถือหรือใน iPad นะเล่นในคอมเล่นไม่ได้นะครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า lick this app dot com นะครับ ก็เป็นเว็บตลกตลก เพี้ยนๆอีกนะครับที่ว่าให้ ฝึกหัด การฝึกหัดการใช้ลิ้นอย่างถูกวิธีนี่พูดให้เป็นทางการหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าทะลึ่งนะครับ ลุงก็เลยเอาวะลองดูอีกที มันจะเป็นยังไง นะครับก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาก็จะเป็นหน้าหน้าแบบนี้นะครับเรากดสตาร์ทเลยป้าบเข้าไป ครับ มันก็บอกว่า Lick here to begin เอาเลียตรงนี้เลยเพื่อเป็นการเริ่ม อ้าวใครซื่อสัตย์ก็เลียนะครับแต่ลุงแบบ ต้องพากไปด้วยนะถ้าเลียไปด้วยพากไปด้วยไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับลุงก็ต้องใช้นิ้วเนาะ เลียแผลบเข้าไปเปิดขึ้นมาปั๊บ อ่ะมันจะให้เลือกกิจกรรมด้วยนะ คุณจะเลีย คุณจะเลีย ปิดเปิดสวิตช์หรือคุณจะเลียให้มันหมุนเป็นวงกลมหรือคุณจะเลียฟรีสไตล์คุณก็เลือกเอานะครับ อลองฟรีสไตล์ก่อน warm warm เพิ่มขึ้นมามันก็ถามว่า คุณจะใช้ลิ้นใน hit the ball ได้ ได้กี่ครั้งคุณลองดูใช้ลิ้นนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ลิ้นนะฝึก คิดจะเป็นคิดว่ามันเป็นเรื่องวิชาการนะฝึกใช้ลิ้นนะครับแต่ลุงแบบลุงต้องใช้นิ้วเนาะ ลุงก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะครับ อ่านะลุงกดสตาร์ทปึ๊บเข้าไป เอาเลียเลยแป๊บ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 โอ้โหถ้าลุงเลียได้ขนาดนี้โคตรเทพเลยเลียเข้าไปเลียเข้าไปแป๊บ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 มันถ้าใช้ลิ้นจริงคงเมื่อยเนาะ ก็ไม่รู้นะแล้วแต่ความเทพของแต่ละคนเนาะขำๆนะอย่าไปซีเรียสนะเอานะลุงเอาลุงเอาสักแค่นี้ก่อนโอ้ยเมื่อยลิ้นจังเลยเอาไปต่อนะครับป้าบ เอามันให้เราถามอีก คุณจะปิดเปิดสวิตช์ได้กี่ครั้ง ลองดู แปะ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 จิกตักแปะแปะปกแปะโอ้เจ็บลิ้นน่าดูเนี่ยถ้าของจริง <laughs> มันพิเรนจริงๆเลย ทำจริงๆมันไม่ยากเย็นอย่างนี้หรอกมั้งลุงว่านะ <laughs> ลองดูนะครับ สื่อสารนะ ใช้ลิ้นดูนะครับ เพื่อนๆ ลองฝึกดู เอาสักห้าสิบก่อน อ่ะ มันบอกให้เรา How many pencil can you sharpen อ่า ให้เรา ให้เรา ลองใช้ลิ้น หมุน ขี้เหลาดินสอเหรอ โอ้โห ตายละ เทพมากเลยครับ แลบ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 เหลาดินสอเหรอ ทำนี่ pencil กัน เหลาดินสอได้กี่อันเหรอ โอ้โห ตาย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  นี่ลิ้นจะขนาดนี้นี่ไม่ใช่ลิ้นแล้วลุงว่าโคตรแข็งแรงเลย ไม่แน่นะ ใครทำได้นะ ใครทำได้เท่าไหร่ไหนลองมาบอกเนี่ย เอาแบบทำจริงๆนะ อย่าทำแบบปลอมแบบลุงนะครับ ลองดูดิว่าเราทำได้เท่าไหร่มา เรามาโพสต์ขำๆกันเนาะ มาแสดงความคิดเห็นขำๆกัน ผมเอาสักแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย เมื่อยนิ้วขนาดนิ้วยังเมื่อยเลย เท่าลิ้นนี่ขนาดไหนนี่ <laughs> ลองดูนะครับ เอาแค่นี้ก่อน ปึ๊บเข้าไป มันก็วนกลับมาที่เดิมแหละ นะครับ แล้วก็ผมว่ามันก็ดีนะ ฝึก ฝึก ถ้าไม่คิดมากก็เป็นการฝึก นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูเนาะ แล้วก็ได้ผลยังไงก็มา มาแสดงความคิดเห็นกัน ขำๆเนาะ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ ก็เดี๋ยวมีเกมอะไรแปลกๆลุงจะนำนำเสนออีกเนาะ แล้วถ้าใครมีใครแบบ อยาก แนะนำอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรก็ ก็โพสต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวลุงจะมาอ่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ